สุราเป็นสินค้าที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น เป็นเครื่องสะท้อนวิถีชีวิต ประเพณี และวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ แต่ละชุมชนที่มีความแตกต่างหรือคล้ายคลึงกัน สุรามีหลากหลายชนิด โดยวัตถุดิบที่นำมาผลิตส่วนใหญ่เป็นวัตถุดิบในท้องถิ่น เช่น สาเก เหล้าบ๊วย ของประเทศญี่ปุ่น โชจู ของประเทศเกาหลี เบียร์ ของประเทศเยอรมัน สาโท อุ กระแช่ ของประเทศไทย เป็นต้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ในการแปรรูปวัตถุดิบที่มีให้กลายเป็นสุราชั้นเลิศ สามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศได้ เมื่อตลาดของสุรามีการขยายตัวจากการผลิตเพื่อบริโภคในครัวเรือน จำหน่ายในชุมชน ไปสู่การผลิตเพื่อการพาณิชย์ ส่งผลให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำของการผลิตสุรา ซึ่งเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาระหว่างผู้ผลิตสุราชุมชน และผู้ผลิตสุรารายใหญ่ ปัญหาการผลิตสุราชุมชน มีความคิดเห็นในสองมุมมองมาโดยตลอด มุมหนึ่ง เห็นว่าสุราชุมชนเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ควรให้มีเสรีในการผลิตเพื่อบริโภค หรือจำหน่ายภายในชุมชน เพื่อเป็นการรักษาภูมิปัญญาชาวบ้านไว้ แต่ในอีกมุมหนึ่งมองว่าการผลิตสุราทุกชนิดจำเป็นต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคด้วย ในอดีตที่ผ่านมา รัฐบาลเป็นผู้ผูกขาดการผลิตสุรา ภายหลังจึงได้ให้สัมปทานแก่เอกชน โดยรัฐได้รับส่วนแบ่งจากรายได้ของเอกชนผู้รับสัมปทาน ส่งผลให้เกิดการเรียกร้องให้เปิดเสรีการผลิตสุรามากขึ้น เนื่องจากถูกมองว่ากฎหมายที่ใช้บังคับ เปิดช่องเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่ จนในที่สุดได้มีประกาศกระทรวงการคลัง เรื่องวิธีการบริหารงานสุรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ภายในวงเล็บฉบับที่ สี่ อนุญาตให้ผลิตและจำหน่ายสุรากลั่นชุมชนอย่างเสรี แต่ต้องขออนุญาตจากกรมสรรพสามิต นักศึกษาสถาบันพระปกเกล้า หลักสูตรการเมือง การปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูง รุ่นที่ ยี่สิบสี่ บ้านราชดำเนิน จึงได้จัดทำโครงการ สุราชุมชนกับความเหลื่อมล้ำทางสังคมไทย เพื่อศึกษาปัญหาและนำเสนอนโยบาย เพื่อแก้ไขกฎหมายและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้กลุ่มผู้ผลิตสุราชุมชน มีโอกาสในการพัฒนาอย่างมีมาตรฐาน เกิดแนวคิดในด้านการตลาด การพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อนำไปสู่การดำเนินการอย่างยั่งยืน จากผลการลงพื้นที่เพื่อสำรวจปัญหาที่เกิดขึ้นจริง จากผู้ผลิตสุราชุมชน พบว่า กลุ่มผู้ผลิตสุราชุมชนต้องเผชิญกับปัญหาหลากหลายในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการกีดกันทางการค้าในรูปแบบต่างๆจากภาครัฐที่เอื้อให้เอกชนรายใหญ่มีข้อได้เปรียบในด้านการขายสินค้าอยู่มาก อีกทั้งกฎหมายยังมีความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจน ทั้งในแง่การจำกัดกำลังการผลิต การส่งเสริมการโฆษณา และปัญหาเรื่องต้นทุน และภาษีที่แพงและซ้ำซ้อน รวมถึงปัญหาการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้มาตรฐาน และสามารถต่อยอดไปสู่ตลาดระดับประเทศ และระดับโลกได้ เนื่องจากขาดองค์ความรู้ในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้สามารถสร้างมูลค่า และสามารถลดต้นทุนการผลิตได้
ลงไปอยู่กับผมปีหนึ่ง เหล้าที่ท่านเห็นเนี่ยมันผ่านการปรับปรุงหมดแล้วนะ
อืม
คือคนแพร่เนี่ยเมื่อก่อนเหล้ากินแล้วตาบอดเพราะเขาใส่ฟูริดอน แล้วก็ต้มน้ำหนึ่งเนี่ยพอกลั่นไปถึงสามสิบองศามันมีสารพิษออกมาตัวหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็คือ
ไม่รู้จริง
เมทิลแอลกอฮอล์ออกมา อันนี้ชาวบ้านกินเลย
อันนี้อันตรายมาก อันนี้อันตราย
บอกว่า
อืม
มากเมทิล
แจ๋วเพราะว่ากินแล้วเมาดี มันเป็นสารพิษ
อืม
พอต้มไปถึงเจ็ดสิบองศาเนี่ย มีสารพิษอีกตัวออกมาก็คือ fusel oil กินแล้วมันไปติดในเส้นเลือดฝอยในสมองทำให้
อืม
hangover
อืม
อืม
แต่เหล้าเหล้าเสเอียบเนี่ย สารพิษสองตัวนี้ถูกสกัดออกหมดแล้ว โดยบว นะทุก ทั้งทั้งหมู่บ้านเลยทั้งตำบลเลย เพราะนั้นเหล้าเสเอียบกินแล้วก็จะไม่ไม่มี hangover
อืม
ถ้าท่านกินท่านจะรู้นะ แต่อย่ากินเกินสองขวดนะ
นอกจากนี้ยังพบว่าในการผลิตสุราจะมีกากสาเหล้าหรือน้ำโจ้ ซึ่งผู้ผลิตได้จำหน่ายเพื่อไปใช้ผสมในอาหารสุกร หรือนำไปทำน้ำจุลินทรีย์เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม โดยนำไปใส่ในบ่อเกลอะเพื่อย่อยสลายปฏิกูล หรือนำไปหมักขยะอินทรีย์เพื่อทำปุ๋ยในราคาต่ำ เพราะเป็นของเหลือจากกระบวนการผลิต ทั้งที่ในความเป็นจริงกากสาเหล้ามีสรรพคุณที่สามารถบำรุงผิวให้มีสุขภาพดีและสร้างความอ่อนวัย ซึ่งหากมีการวิจัยและพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงาม จะสามารถสร้างมูลค่าที่สูงขึ้น และมีตลาดรองรับที่ใหญ่ขึ้น สามารถจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศได้ ส่งผลให้ผู้ผลิตสุราชุมชน สามารถสร้างรายได้เพื่อชดเชยต้นทุนการผลิตที่เป็นปัญหาอยู่ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางกัญญาภัคอมแก้ว เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสุราสักทองแพร่ ผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งมาจากน้ำโจ้ หรือสาเหล้าที่เหลือจากการผลิตเหล้าในวิสาหกิจชุมชนของเรา ทางเราได้รับการสนับสนุน พร้อมได้คำแนะนำจากคณะศึกษา สถาบันพระปกเกล้า ปปล ยี่สิบสี่ จนได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ภายใต้แบรนด์ชื่อว่า พีค ซึ่งแปลว่าจุดสูงสุดค่ะ
วันนี้นะคะเราขออนุญาต
อีกแนวทางหนึ่งที่นักศึกษาได้เล็งเห็นคือการส่งเสริมให้สุราชุมชนเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมจะช่วยส่งเสริมให้ราคาของสุราชุมชนสูงขึ้นอีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่นได้อีกด้วย จะเห็นได้จากประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศจีนที่แต่ละท้องถิ่นมีการพัฒนาสุราประจำท้องถิ่นขึ้นเพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นรวมถึงเพื่อจำหน่ายเป็นของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวเช่นจุนใหม่ไดกินโจซึ่งเป็นสาเกที่มีชื่อเสียงของชิซุโอกะประเทศญี่ปุ่นหรือสุราเหมาไถของจีนที่สามารถสร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกสามารถจำหน่ายและทำรายได้ให้กับประเทศจีนได้อย่างมากมาย นักศึกษาจึงได้นำมาเป็นแนวคิดในการพัฒนาสุราชุมชนให้เป็นสินค้าทางวัฒนธรรมเพื่อสะท้อนเรื่องราวของแต่ละท้องถิ่นสู่ตลาดโลกสร้างให้เกิดพัฒนาการของการผลิตสุราชุมชนอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป